สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่อง DD Channel ค่ะ
ดีดี Channel
ก็วันนี้นะคะจะมาแข่งแต่งหน้ากันนะคะ ภายในเวลา 5 นาทีมึงก็แต่งอะไรได้บ้างวะ
5 นาที ทาคอนซีลเลอร์ก็หมดแล้วอะ5 นาทีอะแน่ใจนะว่าจะเอา5 นาทีจริง
เออเอา 5 นาที เอาให้รู้เลยว่าถ้า 5 นาที ถ้าสมมติแบบอ่ะอยู่ดีๆเพื่อนโทรมาแบบมึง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 ออกไปเที่ยวกันอ่ะออกไปแบบออกไปเจอกันหน่อยที่คาเฟ่มีเวลาแค่ 5 นาทีมึงต้องรีบไปนั่นแหละเราต้องแต่งกันให้ได้นะคะ
มันจะได้ขนาดไหนเราต้องมาดูกันนะคะทุกคน
แต่ว่าเราก็จะขออนุญาตลงสกินแคร์มาก่อนแล้วนะคะใช่เราก็จะมาดูว่าการแต่งหน้าเราจะเป็นยังไง
สกินแคร์แล้วเรียบร้อย
แต่อย่างแรกเอามาเรียงก่อน เพราะไม่งั้นน่ะ
อันนี้ต้องใช้
ไม่งั้นที่หาไม่งั้นเราจะนั่งหา
อันนี้ต้องใช้
5 นาทีแล้ว
อันนี้ต้องใช้ อันนี้ต้องใช้
แป๊บนึงกูยังหาอะไรไม่ได้เลยแป๊บนึงใจเย็น
อันนี้ต้องใช้ ขอขัดได้ปะ
ทำไม
ไม่ต้องลืมไม่ต้องขัดอยู่นี่อ่ะก็คือทุกอย่างที่ต้องใช้อ่ะ
อ้าว เอาแปรงละ
ไม่เสร็จใช่ปะ
0.02 วิ
เริ่มแล้วนะ
อย่าพึ่ง
5 นาทีไม่ใช่หรอ
ให้กูเรียก ไม่ยังไม่นับบอกว่านับคือกดตรงนี้ อันนี้คือเอามาเรียงก่อน
อ๋อโอเค โอเค
มึงถ้ามึงเอา 5 นาทีมึงแค่หยิบของมาก็เกิน 5 นาทีแล้วเนี่ย
A few moments later.
อ่ะ โอเค พร้อมยัง อ่ะให้นั่งมอง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงเป็นเหี้ย มึงรีมึงแข่งกีฬาสีอะทำไมต้องจริงจัง
เออต้องจริงจัง
มา
เออต้อง
เออ
มันต้อง
จริงจังใช่ไหมโอเค
จริงจัง
จริงจัง 5 นาที
โอเคใครแพ้ใครแพ้เลี้ยงข้าววันนี้
เปิดฝา
กูเปลี่ยนร้านละ
โอเคชาบูก็ได้
อะไรก็ได้แต่ว่ามึงตัดสินยังไงว่าใครชนะใครแพ้
ก็ใครเสร็จก่อนไง
อ่ะอย่างนี้เสร็จไม่สวยก็ได้ฮะ
ไม่ได้ต้อง
ไม่ได้
อ้าว
ต้องเต็ม
แล้วใครบอกว่าคนไหนสวยไม่สวยวะ
มึง
ก็พี่ก๊อฟเป็นคนตัดสินอ่ะ
ไม่ก็คือมึงต้องให้สวยในที่นี้คือไม่ สวยอีเหี้ยไม่ได้ตัดสินไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า ว่าคนหนึ่งคนหนึ่งด่ากูแน่ไม่ก็คือเอาให้แบบครบอะเข้าใจปะเอาให้ครบอะ
อ่ะหน้าตาปากแก้มครบ
เออหน้าตาปากแก้มครบ
มึง
แล้วคือถ้าเกิดสมมติว่ามึงแบบเสร็จปลอมๆเพราะว่ามึงไม่อยากจ่ายเงิน500อะก็คือเดี๋ยวจะมีบทลงโทษต่อไป โอเคปะ
โอเคเอามาแข่งกันก่อน
วันนี้จ่าย 500 บาทนะ
เออ
อุ๊ยตื่นเต้นเป็นเรื่องของเงินของทองอะกูมั่นใจเลยว่ามันแข่งกันสุดฤทธิ์
เอามา อ่ะดูมึงมันเปิด
ไปดิ
ได้มึงไปมึง
กูขอแป้งรอเลย
โอเคกูเพิ่มแล้วนะกูนับแล้วนะหนึ่งสองสาม
เลย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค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 14 วิ
อะไรนะ
เปล่าเปล่ามันบวกไป14 วิถือว่าให้แล้วกัน
เอออันนี้ผิดที่คนนั่นแล้วแหละ
เออเออ
มึงนี่ไงกูไม่ได้ออกมานี่ไงกูไม่ได้ออกมา
500 บาทเป็นกองกลางในการกินข้าววันนี้ เฮียไม่มีใครพูดเลยพูดด้วยคลิปนี้มันจะเป็นบ้า
อ่ะไม่ตอนนี้เราก็ต้องทาคอนซีลเลอร์อยู่เพราะว่าเราอ่ะไม่ใช้รองพื้น
เมื่อมึงอยากช่วยกูคุย
คลิปนี้มันจะเป็นคลิป
เราไม่มีรองพื้น
มึง
มึงต้องพูดด้วย
เดี๋ยวนะ
ไม่เราเป็นคนไม่ใช้รองพื้นเนี่ยเราก็จะแบบ
นี่ต้องเอียงหน่อยเอียง ให้มันเห็นหน้านะ
อ่ะ
แค่แบบรอยสิวรอยแดงนิดๆหน่อยๆของเรา
โอเค มึงกิฟหลุดแล้วอะไม่ใส่กิฟมาได้ปะเนี่ย
เนี่ยแล้วก็
อ่ะ
มึงต้องพูดด้วย
ไม่กูพูดอะไรอ่ะไม่รู้พูดอะไรอ่ะ
มึงต้องพูดคลิปมันจะเงียบไม่ได้ มึงอยากกินจะบอกว่า500
โอเค
บาทเพื่อน
โอเคมึง ลองแก้ม
เอามึงทาแก้แล้วเหรอรีบ มึงรีบไป
อันนี้ค่ะเราก็ต้องปัดตรงนี้นะคะเอ็มปัดตรงข้างหน้าด้วย
มึงใช้มือเถอะถ้ามึงจะทา
ฉันใช้มือแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้อะไร
แกต้องเท้าด้วยนี่ทาแก้มนะคะแก้มใช้ของเยอะเอเวอร์พิง
มึงแก้ไม่เท่ากันนะเนี่ยอย่างแรกเลยโอ้โห
มึงกูก็รู้สึกเหมือนกัน
อันนี้ใช้แม็กเป็นเหมือนแบบ
เออ
เป็นแบบครีมครีมนิดนึง
จบแล้ว
เห็
เหลือเวลาบอกด้วยนะ
นลิซ่าโฆษณาอยู่
เหลือตั้ง3 นาทีกว่า
เออ
3 นาที40 วิ
ตอบคิวแล้ว
เฮ้ยนี่มันครึ่งทางแล้วเหรอ
เออมึงกูแต่งเร็วเว้ย
ไม่แล้วนี่เบอร์ดี้ทาแก้มของอะไร
แก้มของเอเวอร์พิงค่ะแต่ยังไม่บอกสีนะเพราะว่าจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอก
อันนี้เราก็ใช้แป้งฝุ่นของลังโคมเป็น Long Time No Shine
ลองทำโนชั่น
ต้องทำโนซี อ่ะหันข้างก่อน
เฮ้ยคือกูอะเพิ่งล้างแปรงเมื่อคืน
มึงอย่าชวนคุย
แล้วรู้สึกว่ามันไม่แห้งอะ
มันต้องคุยมันต้องคุย
แปรงไม่แห้ง
อย่าให้กูทำ
มันเป็นของที่
แป้งไม่
ซีจะเสร็จแล้วเหรอมึงจะเสร็จแล้วเหรอ
ไม่มึงซินนี่มึงแต่งหน้าจริงป่ะน่ากลัวมาก
อัน
แปรงไม่แห้ง
นี้ทาคิ้วนะคะคิ้วของซื้อที่ร้าน drugstore ที่ญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าไปเปลี่ยนสีผมก็เลยต้องใช้คิ้วสีอ่อนนะคะคิ้วเสร็จแล้ว
เราก็ยังจะเสียเวลา contour กันนะคะ
โอเคต่อไปแล้วก็ใช้มาสคาร่า
มึงแค่จะพูด
แต่ใช้ก็ใช้มาสคาร่านะคะของเอเวอร์พิง ให้มันเป็นสีเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ปะขึ้นหน่อยให้คิ้วมัน
2 นาทีครึ่ง
ตั้งๆหน่อย
แต่ความจริง500 บาทเลี้ยงเพื่อนไม่เป็นไรมั้ง ฮะ
มึงแต่ตอนนี้จนมากเลยนะ
เริ่มมีความใจบุญ
ไม่ได้มันคือศักดิ์ศรี
เริ่มมีความใจบุญ เออ
เฮ้ย
อะไรอีกอะ
แป้งมันไม่แห้งไง เกลี่ยไม่ไป
มึงทาปากแล้วทาปากแล้วทาปากเอ้ยยังมาทาปากไม่ได้ทาตาก่อนตาก่อน
อายแชโดว์อะ
โอเคเขียนอายไลเนอร์อายไลเนอร์ ต้องลงอายแชโดว์ด้วย กูไม่ลงอายแชโดว์ โอ๊ย <laughs> หางยาวมาก
Y2K
อันนี้ก็นึ่งทาใต้ตานะคะ
โอ๊ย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 
มึงของอะไรด้วย
โอ๊ยมือสั่นอันนี้ของ drugstore ที่ญี่ปุ่นกันนะคะเดี๋ยวจะ ถ่ายมาให้ว่าของอะไรโอ๊ย
อันนี้เป็นแม็กซี่ Love Joy นะคะทุกคน
เฮ้ยมือสั่นจริงๆมือสั่น
มึงเป็นอะไรอะเหลืออีก 2 นาที
เหลือ 2 นาทีครับทุกคน
เฮ้ย อันนึง
สิ่งนี้
ตั้งสมาธิฝึกลมปราณใต้ตาเสร็จแล้ว
เฮ้ยเร็วอยู่นะ
มาสคาร่าใต้ตา
โอ๊ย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 
กูรู้แล้วมาสคาร่าใต้ตาของอวกาศนะคะแล้วก็อันนี้เหลือแค่ทาปากแล้วก็ทาลิปมันแล้วก็จบแล้ว
อันนี้ก็มาสคาร่าใต้ตาไปแล้ว
ซีดีชนะมึง ชนะมึง
แต่ว่า500 บาทสุดแตงออกนะ แต่งงนะ
ซีดีแพ้แตงออก แตงก็คืองงแหละว่าเกี่ยวอะไรกับกู ทับ
โอ้ยกูเหนื่อยอะกูขำ
ทับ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  เพื่อนรีบเพื่อนเรียก
ซินนี่อันนี้คือใช้ของอะไร
อันนี้คือที่ปัดคิ้วอะจะชอบใช้ มาสคาร่าที่ แห้งแล้วหมดแล้วเนี่ยแบบไม่มีอะไรแล้วอะ แค่ให้มันแบบ
อ่ะขอลองเมื่อกี้นะคะลิปทีของ Dior นะคะ
มีสีมีอะไรขึ้นมานิดหน่อย
แต่มันไม่ตอบคำถามกูนะกูถามว่าของอะไรแล้วบอกชอบมาสคาร่าแห้ง
ของ
ลิปทีของ Dior
Charlotte Tilbury กูไม่มีเวลาแล้ว
อันนี้
เข้าใจไหม
อันนี้ ลงเฉด
เหลืออีก50วิ
อันนี้ลง shading แล้วนะคะลง shading แล้ว
อันนี้แล้วก็ใช้มือนั่นแหละปัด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 ตาไป
โอเคค่ะลงรองพื้น
เธอไม่มีหรออายแชโดว์เนี่ยไม่ครบนะ
เก็บงาน กูไม่ใช้
แพ้แล้วนะ
ไม่ได้อายแชโดว์ต้องทาให้ครบ
กูไม่มีอายแชโดว์อยู่แล้ว
แพ้แล้วนะแพ้แล้วนะ
ไม่มีอายแชโดว์อยู่แล้วอะ
ขอเติมหางคิ้วนิดหน่อย
ไม่มีอายแชโดว์อยู่แล้วอะใช้อันนี้ก็ได้อะโคตรเท่เลยใช้แป้งแล้วรู้ปัด เสร็จแล้ว
อ่าเขาแพ้
ทาปากหรือยัง
ทาเสร็จแล้วเมื่อกี้
นี่ทาแล้วเหรอ อ๋อทาแล้ว
ไม่มีไฮไลท์หรอไฮไลท์อ่ะไม่มีหรอ
ไฮไลท์เสร็จแล้ว
กระจกไม่ดูแล้วนะตอนเนี้ย
อ่ะไฮไลท์อีกก็ได้เนี่ย สวยกว่าเพื่อนที่อกหักแล้วบอกเลย
แล้วเพื่อนเดียวของมึงคือใครวะ
คือไปหาแฟนใหม่เลยตรงนั้นอะ
คือมึงไปหาแฟนใหม่
กูไปหาแฟนใหม่แล้วตอนเนี้ยไม่ได้ดูแลเพื่อน มาแต่งหน้าให้คนมอง เฮ้ยเสร็จแล้วว่ะ เกียร์ทีแล้วเกียร์ทีกี่วิกี่วิกี่วิ
เสร็จแล้ว
หมดเวลาพอดีเลย
โอ้ย
กรรมการช่วยตัดสินความสวยงามไหนดูซิ
5 นาทีได้แค่นี้แหละ
เอออันนี้เฮ้ยอันนี้ครบเลยอันนี้ครบจริงแต่แค่รีบมาก
มึงไม่ได้ทาอายแชโดว์
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ปัด shimmer ไปให้ไงดู
ไม่มีไม่มี
มึงขนตายาวขนาดเนี้ยมึงจะให้กูปัดอายแชโดว์อีกเหรอกูถามจริง
มึงดูขนตาซินดี้ก่อนนะมันยังทาอายแชโดว์เลย
อ่ะ
โอเคใครชนะ
ใครชนะ
เบอร์ดี้ชนะ
เย้
เพราะอะไรอ่ะ
โอ้ซินดี้เสร็จก่อนเบอร์ดี้เสร็จก่อนไงสุด
อ้าวอ้าว
500 บาทที่กูต้องจ่ายเพราะมึงก็คือค่ารถไปกินข้าวไง
ไม่ใช่อีซินดี้มัน
นั่งรถกูไปไม่ใช่หรอ
เอ้ย
เออค่ารถไง
ไม่แต่ว่า
อะไรอะ
กูเรียก Grab เรียก
เดี๋ยวนะ
Grab เรียก Grab ถูกกว่าอย่างน้อยซีจ่าย 300
ไม่กูว่าคนละ 250เพราะว่าอีซินดี้อ่ะมันอธิบายเว้ยว่ามันคืออะไร
มึงเมื่อกี้กูก็อธิบาย
ถูกปะแต่อีเบอร์ดี้คือไม่พูดพร่ำทำเพลงคือมันแต่งอย่างเดียวเพราะว่า
เฮ้ยอธิบายป่ะแบบพูดเร็วๆอ่ะอันนี้ค่ะเราก็ต้องปัดตรงนี้นะคะเอ็มปัดตรงข้างหน้าด้วย
ไม่ มึงใช้มือเถอะ
เร็วมาก
เร็วมากแต่ว่าแบบพูดหลังๆไงแรกๆไม่พูดเลยแต่อันนี้เขาอธิบายไงว่าสีนี้นะอันนี้นะแต่อีเบอร์ดี้คือแบบ รู้จักหลักซอยญี่ปุ่น
อ่ะโอเค
ไม่อันนี้เป็นลุครีบๆ
ไม่โอเคครั้งนี้ให้เป็นโมคะก่อนครั้งแรกในการแข่ง
โมคาไปอีก
อ่ะ ครั้งแรกในการแข่งไงก็เดี๋ยวแข่งครั้งหน้ากูเอาจริงเอา1,000เลย
ให้กู ลบหน้าตอนนี้เหรอไม่เอาแล้วนะ
ไม่ครั้งหน้าเอา1,000เลย เอาปะล่ะ
ไม่
<laughs> ลิฟต์มันยังเกี่ยวไม่หมด หมดแล้วค่ะวันนี้
หมดแล้วไม่แต่ว่าเราต้องบอกไหมว่าเราใช้อะไรบ้างเมื่อกี้ที่เรารีบรีบกันอะ
ไม่เดี๋ยวเราขึ้นให้ในแคปชั่นคลิปนี้เรารีบอ่ะอันต่อไปบอกเต็มๆกับคลิปหน้าดีกว่าว่าเราแต่ง full version
เอาเป็นแบบตลกตลกแล้วกัน
full version แบบเต็มๆเลยเนี่ยมันเป็นยังไงคะนี่ก็คือเป็นการแต่งหน้า5นาทีของเรานะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
บายบายค่ะทุกคน
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะ